ครับสวัสดีครับคอหวยรัฐบาลนะครับครับต้อนรับเข้าสู่ช่องพี่น้อยนะครับผมครับวันนี้มาดูตามต่อกันที่ EP 2 นะครับบนล่างเด่น 21 ธรรมจักรนะครับผม ครับก่อนอื่นขอย้ำก่อนนะครับสูตรนี้เป็นสูตรเฉพาะงวดวันที่ 1 เท่านั้นนะครับเพื่อนๆ ครับสูตรเฉพาะงวดวันที่ 1 เท่านั้นนะครับครับมาเริ่มกันเลยนะครับย้อนหลังกันดูสักหน่อยนะครับครับ690 690นะครับ60นะครับเป็นเลขที่ออกของงวดวันที่ 16 เดือน 5 นะครับผม ก่อนอื่นเราจะมาหาแต้มรวมกันก่อนนะครับเพื่อนๆแต้มรวมนะครับก็คือ หลัก 10นะครับ หลัก 10 บวกกันนะครับเพื่อนๆครับนี่คือหลัก 10 บวกกันนะครับ ครับ9บวก6ได้เท่ากับนะครับ แต้มรวมนะครับได้เท่ากับนะครับ9บวก6ได้เท่ากับ5นะครับผม ครับ5เพิ่มแต้มนะครับเป็น6นะครับผม แล้วก็เป็น7นะครับเพื่อนๆ ครับอันนี้คือแต้มรวมที่ได้นะครับผมว่าเราจะอันนั้น ต่อมาเราก็มาดูที่ ตัวเด่นนะครับของสูตร21ธรรมจักรนะครับเพื่อนๆ ตัวเด่น21ธรรมจักรนะครับผมจะพามาดูที่ นี่นะครับสูตรนี้นะครับที่ทำให้ดูที่ EP 1นะครับผม ครับของงวดวันที่16เดือน5นะครับ690นะครับเรามาดูว่าเอาตัวเด่นมาจากตัวไหนนะครับ ครับเริ่มนับเลยนะครับช่องที่1นะครับ1 2 3แล้วก็4นะครับครับ ผมจะให้เพื่อนๆดูที่หลักหน่วยนะครับของช่องลำดับที่3ก็ลำดับที่4นะครับก็คือ4กับ6นะครับ4กับ6นี่คือตัวเด่นนะครับครับยกมานะครับ ครับ ครับเด่น21ธรรมจักรได้4นะครับผมแล้วก็6นะครับเพื่อนๆ ครับแล้วเราก็มา หาแต้มรวมนะครับ แต้มรวมของเลข4ก่อนเลยนะครับ4จับคู่อะไรได้เท่ากับ5นะครับเพื่อนๆ4ก็จะเป็น41นะครับผม ตามด้วย42ครับผม แล้วก็43นะครับที่เป็น7แต้มนะครับผม ครับ43ครับ6อะไรได้เท่ากับ5ก็จะเป็น69นะครับเพื่อนๆครับแล้วก็60นะครับผมแล้วก็61นะครับที่รวมกันได้7แต้มนะครับอันนี้คือเลขที่ได้นะครับ เอาของวันที่16เดือน5นะครับมาทำก็จะ ได้เลขที่จะออกของวันที่1เดือน6นะครับ เลขวันที่1เดือน6เลขที่ออกนะครับ 1/06นะครับครับ เลขที่ออกนะครับ5 9 3 4 2นะครับเพื่อนๆอันนี้คือเลขที่ออกนะครับ ครับ ก็จะเข้า ชุดนี้นะครับ42นะครับล่างนะครับผม ครับ ครับมาต่อของหางวดวันที่1เดือน7นะครับทีนี้นะครับผมเราก็ต้องเอาตัวเลขของวันที่16เดือน6นะครับผมเลขวันที่16เดือน6เลขที่ออกนะครับก็คือ 504นะครับเพื่อนๆเลขล่างออก31นะครับ ครับ31นะครับ เราก็จะมาหาแต้มรวมกันก่อนนะครับแต้มรวมก็จะได้จากตัวนี้นะครับเพื่อนๆ ครับหลัก10นะครับบวกกันนะครับ3บวก0ได้3นะครับ ก็จะเท่ากับนะครับ3บวก1เป็น4นะครับบวก1เป็น5ครับผม ครับอันนี้คือแต้มรวมที่ได้นะครับ ของงวดวันที่1เดือน7นะครับผม ครับ แล้วผมก็จะพามาดูที่21ธรรมจักรเหมือนเดิมนะครับผมครับจากตัวนี้นะครับผมเพื่อนๆครับก็ใช้วันที่16เดือน6นะครับผมมาทำนะครับเราก็เอาตำแหน่งเดิมนะครับไล่มาเลยครับตำแหน่งที่1 2 3 4นะครับตำแหน่งที่ใช้นะครับเพื่อนๆก็คือ3กับ4นะครับก็คือตำแหน่งนี้นะครับได้9กับ0นะครับผม ยกมาครับผม ครับ ได้9กับ0นะครับผม ครับ เราก็จะมาหาแต้มรวมของแต่ละตัวนะครับผมครับ9จะบวกอะไรได้เท่ากับ3นะครับก็จะเป็น9 4นะครับผม9 5แล้วก็9 6นะครับเพื่อนๆ ครับ0อะไรนะครับ0อะไรได้เท่ากับ3นะครับก็จะเป็น03นะครับผม04นะครับแล้วก็05นะครับเพื่อนๆครับสำหรับวันที่1เดือน7นะครับเลขที่ออกนะครับผมก็คือ503นะครับผม เลขล่างออก89นะครับ ครับ ก็เลขที่เข้านะครับเพื่อนๆก็คือ03นะครับ ครับ03นะครับเข้าบนนะครับงวดนี้นะครับผม ครับ มาดูกันต่องวดที่จะถึงนะครับ ครับงวดที่จะถึงนะครับก็ใช้ของงวดที่แล้วนะครับวันที่16เดือน7นะครับผม เลขที่ออกนะครับผมก็คือเลขที่ออก3 3แล้วก็6นะครับเลขล่างออก2 1นะครับผม ครับ เหมือนเดิมครับใช้หลัก10บน10ล่างนะครับบวกกันนะครับ10บน10ล่างนะครับบวกกันนะครับเพื่อนๆ ครับหาแต้มรวมก่อนนะครับได้เท่ากับนะครับ3บวก2ได้เท่ากับ5นะครับเพื่อนๆ5บวก1เป็น6บวก1เป็น7นะครับอันนี้คือแต้มรวมที่ได้นะครับ แล้วเราก็มาดูที่21ธรรมจักรกันต่อนะครับที่ทำไว้นะครับจาก EP 1นะครับที่ทำให้เพื่อนดูนะครับ ครับลำดับก็ไล่มาเลยครับ1 2 3แล้วก็4นะครับ ครับ3กับ4นะครับก็คือตำแหน่งนี้นะครับ ครับงวดนี้ ได้เลข ตัวเดียวกันนะครับ5กับ5นะครับ ครับเพื่อนๆได้5กับ5นะครับยกลงมาเลยนะครับ ได้เด่น5กับเด่น5นะครับผม พูดง่ายๆนะครับ ว่าเลขต้องเป็นชุดเดียวกันอยู่แล้วนะครับ5อะไรได้เท่ากับ5นะครับผมก็จะเป็น50นะครับเพื่อนๆ51นะครับที่ได้6นะครับแล้วก็52นะครับ ครับก็จะเป็น50นะครับ51เป็นเลขตัวเดียวกันนะครับแล้วก็52ครับ ครับ ของงวดวันที่1เดือน8นะครับเพื่อนๆ ครับ ครับเลขที่ได้ตามนี้เลยนะครับผม ครับในกรอบนี้นะครับ สูตรได้อย่างนี้นะครับแต่ยังไม่รู้นะครับวันที่1เดือน8ว่าเลขจะออกอะไรนะครับยังไม่มีใครรู้นะครับ ก็ต้องรอดูผล ออกอีกทีหนึ่งนะครับผม ครับ อันนี้เป็นอีกหนึ่งแนวทางนะครับ ก็เพื่อนถูกใจก็จัดนะครับขัดใจก็ผ่านนะครับพิจารณาเอานะครับผมครับเป็นอีกหนึ่งแนวทางนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับโชคดีทุกท่านครับสวัสดีครับ